ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดถ้ำผาไทรนะครับ ก็ไม่แน่ใจเรื่องสถานที่นะว่าอยู่ณ ตำบลอะไรอำเภออะไรนะฮะไม่ศรีสะเกษก็สุรินทร์เนี่ยนะก็เป็นช่วง บริเวณที่คาบเกี่ยวกันนะครับเป็นบริเวณชายแดนจังหวัดนั่นเองนะครับ ที่ได้ชื่อว่าวัดถ้ำผาไทรเพราะว่าเนี่ยนะ เป็นลักษณะถ้ำ เข้าไปนะฮะ ความเป็นหน้าผา แล้วก็มีต้นไทรนะครับ รากนี่ก็ ไหล มีรากต้นไทรนะครับยังลงมา เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ดูแล้วนะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็น ที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปนะครับ ประชาชนก็ เข้ามา กราบไหว้สักการะมาทำบุญกันที่นี่นะครับ สวยงามพอสมควรนะครับ จะเป็นบริเวณวัดโดยรอบนะครับ นี่นะครับ มีต้นไทรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ ทำบุญท่องเที่ยวนะครับที่ สวยงามอีกสถานที่หนึ่งที่ อยากจะเชิญชวนให้ท่านมา แวะเวียนมากราบไหว้พระ มาทำบุญในวันหยุดนะครับ อย่างช่วงนี้ก็ เป็นวันหยุดยาวนะครับช่วงเข้าพรรษานะฮะ วัดนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากอยู่ลึก มาจาก ทางแยกถนนเส้นหลักนะครับ ประมาณ1 กิโลนะฮะ เป็นถนนเส้นเชื่อมระหว่างอำเภอบัวเชษแล้วก็อำเภอภูสิงห์ที่จะเดินทางไป ช่องสงามนะครับค่อนข้างที่จะ ห่างไกลจากถนนเส้นดังกล่าวพอสมควรนะครับก็เลย ประชาชนส่วนมากก็เลยไม่ค่อยได้ อาจจะเรียกว่าไม่ค่อยเป็นที่รู้จักว่างั้นนะ <coughs> นี่นะฮะ วัดถ้ำผาไทร ครับ กำลังมีการก่อสร้างกันอยู่นะครับ ถือว่าสวยงามครับผม ยังไงก็แวะเวียน มาทำบุญกันที่นี่นะครับร่มรื่นครับผมมีต้นไม้เยอะแยะมากมาย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับกับรายการเที่ยวไปบินไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ